สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมพามา เผาถ่านนะครับ เผาถ่านพวกเศษ เป็นเป็นไม้ไม้สดนะครับเพิ่งตัดเลยนะครับ ไม่กี่ไม่กี่วัน นี่เนาะ เดี๋ยวจะพามาเผา เผาแบบ จุดไฟข้างล่างนะครับ อันนี้เราก็จะเรียงฟืนให้เต็มอย่างนี้นะ แล้วก็จุดรอจนกว่า ไฟจะติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มั่นใจว่าไฟติดแล้วก็ปิดถังได้เลยนะครับ ส่วนถังข้างล่างเดี๋ยวตอนเก็บถ่านผมจะให้ดูว่ามันมีกี่รูนะครับ ผมเจาะไม่กี่รูนะครับ ใช้โฮนซอนะครับ เบอร์ สิบหกมิลนะครับ เจาะเสร็จแล้วปุ๊บ อยู่ประมาณหกเจ็ดรูนี่แหละครับ ผมไม่ให้ต้องการอากาศให้เข้าเยอะนะครับ ก็เลยเจาะแค่นั้นแล้วก็รอ เดี๋ยวจะรอรอไฟติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ควันขาวแล้วนะครับ ควันขาวก็หมายถึงว่ามันกำลังไหม้ ไหม้ฟืนนะครับ พวกฟืนเป็นท่อนไม้ที่มันเปียกนะครับ ตอนนี้กำลัง น้ำกำลังถูกบีบเค้นออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์ การเผาถังแบบนี้ไม้สด แล้วก็มีไม้ใหญ่ไม้เล็กผสมกันนะครับ ส่วนมากไม้ใหญ่เยอะครับ ผมอยากลองดูว่าไม้ใหญ่มันจะสามารถเผาได้กี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะได้ผลดีไหมระหว่างถังอบ ถังอบต้องใช้เวลาจุดเตามากนะครับ ส่วนตัวนี้ผมใช้ ตัวจุดเตาของถังอบนะครับ น้ำมันนะครับ มาเผา มาเผา มาเผาทำเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็มันจะได้ติดง่ายนะครับ ข้างล่างติดง่ายปุ๊บ พอติดง่ายไฟข้างล่างเริ่มติดมันก็จะ เริ่มลนพวกฟืนที่อยู่ข้างบนนะครับ น้ำก็จะถูกบีบออกมา จากไม้นะครับ แก๊สก็จะถูกคายออกมานะครับ จนกว่าจะเป็นเจอเปลวไฟลอยขึ้นมานะครับ เราจะปิดฝาถังนะครับผม โอเค ไป ตอนนี้ไม้ก็เริ่มได้คายแก๊สแล้วนะครับ คายแก๊สแล้วก็คายน้ำออกนะครับ จากไม้นะครับ ตอนนี้ข้างล่างเริ่มมีอากาศเข้าไปนะครับ ไปจุด ไปสัมผัสกับตัวถ่านที่มันติดไฟอยู่ข้างล่างนะครับ ที่ฟืนที่มันติดไฟอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำปฏิกิริยากันอีกสักพักหนึ่ง พอออกซิเจนเติมเข้าไปแล้วนะครับ ออกซิเจนเติมเข้าไปข้างในแล้วไฟมันจะลุกขึ้นมานะครับ เป็นเปลวไฟขึ้นมาควันจะเริ่มหายไปนะครับ หลังจากนั้นเราจะสังเกตดูว่า มันเริ่มติดไฟจริงๆแล้ว แบบ เผาไหม้ได้ดีแล้ว มันเวลาปิดเตาไปมันไม่ดับแล้ว เราจะ ทำการปิดฝา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ รอเก็บถ่านใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเศษไม้ที่อยู่ในสวนนะครับ ทำการ ตกแต่งกิ่งนะครับ ตัดกิ่งออกมานะครับ เพราะว่าตรงนี้บ่อกุ้งจะได้ทำใหม่ เพราะว่ามันเป็น ใต้ต้นไม้จะทำเป็นหลังคาถาวรนะครับ กุ้งก็อยู่ในนี้นะครับ ยังไม่ได้จับ ก็เดี๋ยวเราจะ เผาถ่านทางนี้ดูว่า ฟืนเนี่ย ไอ้พวกท่อนไม้ขนาดใหญ่เนี่ยก็มีเหมือนกัน ขนาดกลางๆก็มีเหมือนกันนะครับ ผมผสมกับตัวขนาดเล็กด้วยนะครับ ฟืนทั้งหมด เป็นฟืนเปียกนะครับ โดนฝนด้วยแล้วก็เป็นฟืนเพิ่งตัดด้วยนะครับ เป็นไม้เพิ่งเพิ่งตัดด้วยความชื้นมีเยอะ การที่ทางทางทำถังอบต้องรอ ไม้มันแห้งแล้วก็การจุดติดเตามันยากนะครับ ผมเลยใช้วิธีนี้หนึ่งมันไว ถึงจะได้ปริมาณถ่านที่น้อย แต่มันก็ไว แต่การควบแน่นของถ่าน คุณภาพของถ่านก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าการปล่อยอากาศให้มันเข้าน้อย มันจะเป็นการ อบ เผาไหม้ให้ เป็นถ่านที่มันแข็งแรง แล้วก็จุดได้นานเหมือนกันครับผม เดี๋ยว วันเดี๋ยวตอนเปิดเตา ตอนที่เราปิดเตาแล้วเปิดเตา เราจะดูว่าถ่าน มันจะเป็นออกมาในลักษณะไหน ตอนนี้เตาเราเริ่มติดไฟแล้วนะครับ มาดูกัน นี่ครับ เริ่มเห็นเปลวไฟแล้วนะ ควันจะเริ่มน้อยลง เดี๋ยวอีกสักพัก รอให้ตัวชุดไม้ข้างล่างเนี่ยคายน้ำออกให้หมดก่อน ตอนนี้ควันจะเริ่มขาวนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับที่ทำอยู่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาหรือกลางสวนนะครับ ที่ไม่ใกล้เขตชุมชนนะครับ อันนี้อยู่กลางทุ่งนานะครับ กลางสวนไม่ใกล้เขตชุมชนนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง อ่า ขัดใจกันกับเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนถังอบผมก็มีเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือ ผมจะเน้นไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่ผสมไม้เล็ก เพราะว่าไม้ใหญ่มันเยอะ ผมไม่อยากไปเสียเวลากับเตาเตาขนาดใหญ่ที่ใช้เวลาจุดประมาณสิบห้าวันนะครับ ถึงจะได้ถ่านนะ อันนั้นผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่อันนี้จะใช้เป็นการเผาไหม้โดยที่ไม่ต้องอบนะครับ ส่วนอบเนี่ยผมจะใช้ ฟืนขนาดเล็กไม้ขนาดเล็กอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการคายน้ำมันเยอะ มันใช้เวลาน้อย ไม่ใช้เวลานานนะครับ อันนี้เราจะใช้เวลาขนาดสั้นโดยใช้ ไม้ขนาดใหญ่ลงไปเผานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเหลือถ่านมากเท่าไหร่ เพราะว่าผม ส่วนมากมันจะอยู่ตรงกลางเนาะ ไม้ใหญ่มันอยู่ตรงกลาง ไม้เล็กก็ผสมกับไม้ใหญ่อยู่ข้างล่าง ตอนนี้ก็น่าจะโดนไฟเผาไปแล้ว จะเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ต้องมาดูกันมาคำนวณออกมาว่า ต่อไปเราจะใช้ฟืนอันนี้ขนาดเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะได้ถ่านออกมาขนาดนี้นะครับ ผมจะเหลือไว้แค่ช่องลมนะครับ ฝั่งที่อันนี้อย่างเดียวนะครับ ส่วนรอบๆผมปิดข้างๆแล้วนะครับ ไม่มีอากาศเข้าไม่มีออกซิเจนเข้า ผมจะให้ออกซิเจนเข้าข้างนี้แล้วก็ ขึ้นข้างบนแล้วก็ออกปล่องนะครับ ฝาที่ผมจะปิดนะครับ อีกสักครู่ ตอนนี้ไฟเริ่มติด แต่ยังควันยังไม่หายไปนะครับ เดี๋ยวผมให้มันติดอีกสักพักก่อน ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ น้ำที่มันคายออกมาจากไม้ ก็ถือว่าเป็นการไล่ยุงในสวนเป็นในตัวนะครับผม ส่วนมากมันขึ้นไปสักพักหนึ่งก็กระจายแล้วครับ ก็จะไม่ไปถึงที่ของคนอื่นนะครับ เพราะว่าที่แปลงนี้เยอะอยู่ ตอนนี้ไฟไฟเริ่มติดแล้วนะครับ ควันจะเริ่มหายไปนะครับเห็นไหม มีเปลวไฟสักนิดหนึ่งจะมองเห็นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจุดตอนกลางวัน ถ้าตอนกลางคืนเราจะเห็นเปลวไฟเลย ไฟเริ่มลุกลามนะครับ เสียงถ่าน เสียงถ่าน เสียงไม้ที่โดนเผาไหม้ตกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่ถังจะเริ่มยุบลง ในช่วงจังหวะนี้เราหาฟืนเล็กฟืนอะไรมาเติมก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เติม ผมจะดู ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันเหลือ มันเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนนู่นแหละ ตอนที่เก็บถ่านนู่นแหละ เดี๋ยวอันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม